มันดีแบบใดเป็นหยังเพิ่นจังตั้งใจบำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรมแล้วก็พยายามบำเพ็ญเพียรของเพิ่นเนาะผู้น้อยก็ขอเชิญมาทันจูแล้วก็เชิญชวนอ้ายน้องทุกท่านทักทายมาทันจูเนาะหรือว่าแม่เจียมค่ะสวัสดีค่ะแม่เจียม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่เจียมครับ
สวัสดีค่ะ มีคนจำมานันอยู่ได้ทุกคนก็เนาะ
<laughs> จำได้อยู่เด้อคนนั่งอยู่ข้างนอกเลย
เด่นค่ะ จำ
<laughs>
จำบ่ได้ค่ะ ที่อาจารย์เพิ่นเมตตาเนาะค่ะเนาะที่อาจารย์เพิ่นมา อย่างอ้ายน้องทุกคน คือข้อสำคัญสุด คืออาจารย์อยากให้เฮาฮู้เนาะค่ะฮู้หนทางกลับคืน หนทางกลับคืนก็คืออีหยังทุกคนก็จะต้องรับธรรมะก่อนเนาะ คือผู้น้อยนี่ล่ะค่ะแต่ก่อนผู้น้อยก็ ก็มาจังซี่ล่ะค่ะมาจังพวกพ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่ล่ะ มานั่งฟังเพิ่นเว้าว่าเอ๊ะการรับธรรมะนี่คือดีจังไดเนาะ